สบายดีพี่น้องสบายดีบุสุขุสุคนบุสมองสบอน พบพอกับสองน้องเอินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ลงมาจอบลานพี่น้อง เนื้อเฮือน เฮือนลานกับพี่น้องเลย หาบนอยู่กับสิบ่มี มากันสี่คน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากับน้องอ่าง
ป้าป้าป้า
บ่มีบอลนั่งว่าซะ เป๋ได้ซะ ไปเล่นไก่แท้
ห้ามเตียงใช่ไหม ห้ามมาห่มอยู่ให้
ป้ามาพี่ฮะ
นี่นี่เอามาวาง
มาพี่ไว้ หลานพี่น้อย อ้ายเด้ ฮะ บอกอ้ายเด้
มันอยู่ใส่
บอลอยู่ ไพ่เห็ดเต่านี่นะ เออผม ใครเจ้านะ ไปเอาพื้นมาใส่
มันไม่ได้ข่าวตอนแรกหมดพันแล้ว
มันบริษัท
เงินเพิ่น
ไปหาเล่นเนาะ
เฮ็ดทานค้าอยู่เป็นไง
ดูกับประเทศไทยนี่ก็เห็น
บ่มีไม้
บ่มีพื้น
บ่มีฟืน
ถ้าหลับเอาแค่หน้าคนอ่ะเนี่ย
เอา เพื่อมาหอดพี่น้องเลยกินเหมื่อยหนึ่ง จะแม่นอยู่ไก่คลองค่ะอีดี
ตั้งใจทางของ
ผัดน้ำมาได้สะ มันเคยขึ้นมาหอดพิยุ
มาเอานมอยู่ไว้
เป็นหยัง ยังก็
โอ้สวนผัก ปลูกผักอีก
เร็วเร็ว
ยัง
ก็สิซื้อยังไง ป้าป้า มันมาเด็ก
ไปลงมาได้ที่ได้
มาเอาขนมนะไหม
กินดอกเนี่ยนี่
จ้างมันเมื่อคนแล้วแม่แม่เอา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 
บ่ได้แล้วซื้อให้ปี ซื้อให้ปีเอ้า
เอาไว้ไว้
โอ้ยโอ้ย
มันพอเห็นเลยแหละของเฮาของเฮาเงี้ยของเฮาเบิด
เท่านี้
ตีนคือเตะ
ไก่หันขาเลยเนาะ งานขาแถวนี้มีบ่
ตักลงมาเลยนี่
อันไหนด้วยจ้ะ
บ่
ใส่สีลงมาหอด
เอิ้นไอเปไป
จากมันไปอยู่ทางใด
อ้า
บักอันนะอีร้อย
เหี่ยวแห้งใส่เอือกโหหันใจแน่
ไปได้น้องมึงอะเอา มานั่งแค่ไปเด้อมันเป็นนั่งมันห่ออยู่เทิง ได้
หอนนั่นแหละต่ำๆซะ
เอามาโทรศัพท์นะ
นั่งไปอยู่เทิง
มันบ่
เฮ้ยเฮ้ยอีวิอีวิฮะ นี่ฮะอีวิฮะ มันบริเขาไปหาเด่นไปเด่นทางไหนนี่นะ
มันก็สั้นเนาะเนาะน้ำมันก็ขึ้นมาค่ะมัน ขึ้นมันก็สิหอดอยู่ น้ำบ่ขึ้นติ สวนผักเพิ่นพี่น้องหนึ่งสองสองนาน เฮือนพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเพิ่น ยังก็เพื่อนยังก็ เพิ่นเอิ้นยังก็เอิ้น
เอิ้นอา
เอิ้นอาบ่เพิ่นเอิ้น
อาบ่อาหรือยัง น้องพ่อเฮาพี่น้อง
น้องพ่อ
เพิ่นเป็นน้องพ่อ เพิ่นมาเอาผัวอยู่พี่เพิ่นมาอยู่พี่ บอนอยู่ก็จนสิบ่มีนี่ก็ซื้อเขาพี่น้องซื้อเขาซื้อเฮือนเก่าเขาแต่ว่าจ่ายบ่ทันน่ะเบิดดอกพี่น้องเอ้ย
ยังยังเป็นหนี้อยู่
ยังเป็นหนี้เขาอยู่ เฮาบ่ได้มา เฮิงเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่งมาเทื่อหนึ่ง
ครั้งแรกว่าง่ายๆซะพี่น้อง เฮาบ่จักทางลงมาน้องอ่างพาเฮาลงมา ครั้งแรกที่เฮาลงมาเห็น เห็นสภาพร้านพี่น้อง หิวพี่น้องเอ้ยคือสิบ่เคยกิน บ่มีทางหาคือสิบ่เคยกินจักเทื่อนะพี่น้องดูดนมจนบ่หันใจเลย
หิว
หิว อยู่ใกล้พี่น้องเอ้ย
อยู่ติดน้ำโขง
อยู่ผัด อยู่ติด อยู่ติดของพี่น้อง ถ้าน้ำขึ้นมานี่ จักสิเห็นอะไรนะพี่น้องเนาะครับ เบิ่งน้ำขึ้นบ่ขึ้นมาดอกพี่น้องอยู่แคมของ บ้านท่าเดือพี่น้อง ท่าเดือ ท่าเดือสมุไซ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย ก็ บ่ขึ้นฮอดดอกเนาะ คันขึ้นฮอดก็ห่วย ฝั่งนั่นก็ ฝั่งนั่นฝั่งไทยบ่เฮ้ย
ฝั่งไทย
แม่นบ่ ฝั่งนั้นน่ะสิเป็นฝั่งไทยพี่น้อง น้ำ ของ ลงมาจอบร้านพี่น้องเอ้ยบ่ลงมาแต่หึงนะ ลงลงมาเพราะว่า เห็นสภาพร้าน คือบ่เคยกินจักเทื่อนพี่น้องเลย เพิ่นบ่มีเงินขนาดขนาดเฮือนก็ยังซื้อเฮือนเก่าเขา กระจายบ่ทันน่ะเบิด เฮาว่าเฮา ทุกข์ แต่ยังบ่ท้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮือนอยู่ก็สิบ่มี
ยังค่ะเอาอยู่
แฟนน้องอัง
บ่ได้ไป
ร้านน้อง
ให้เมายังไง
หิวนมล้างคน
ป่องที่สองเลยพี่น้อง
ล้างคนหิวนม
บอกเจ้าเองมันบอก
คือสิบ่ได้กินอยู่เถื่อน อ้ายได้สับไปน้ำอ้ายไหมไหม
ที่ไปดำจีซ่าก็ไปเล่น
มามาไหม
ไปจับทางน้ำดอก
ไก่ว่าไปเล่นทางไหน
บอกยังไง กูว่าสู้ขึ้นมาบอกคุณแม่เขาลงเขาเพิ่นขึ้นมา
หิวแห้งป่องที่สองเลย ขึ้น
สู้เฮ็ดหยังกินข้าวเที่ยงกับหยังเดี๋ยวนี้นะ
คือมีแต่ต้นมะขามเลยนะ ลงมาฮอดแล้วก็โทรโทรให้เว้ากับเอื้อยเพิ่นพี่น้องเลยมันบ่เห็นกันมันอยู่ไกลกันพี่น้องเลย สิลงมาก็ยากมีโอกาสมื้อนี้ได้ลงมา
บ่นะ
ก็เว้ากับเอื้อยเพิ่นน้องอังโทรให้เว้ากับเอื้อยเพิ่น
บ่แม่นบุญบ้าน
เบิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ใช้พี่น้องติดต่อหากันก็บ่ได้
เพิ่นเพื่อนเพิ่นบ่มีไฟฟ้า
เฮือนก็บ่มีไฟฟ้าอีกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปหา
บ่ได้มีไฟฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย
พัดลมก็บ่มี
บ่ได้ไปหาแล้ว
บ่มี
ตู้เย็นก็บ่มี
บ่มีเอียงเลยนี่
บ่มีอีหยังเลยถือว่า ไฟก็บ่มี ปาดคัน
ไม่กินบ่ลำค่ะแม่กูชอบอยู่กินไม่ตัง
คันยามอันฮ้อนได้สาเหตุอันใดบัดนี้
กิน
ขึ้นมาเบิ่งขึ้นมาเบิ่งสภาพบ้านเพิ่นพี่น้อง
ตาฮ้อนได้สาเหตุอันใดน่ะ
จะตารางอย่างไรอันทั้งหมด
อ๋อฮ้อนก็นอนอยู่ตารางค่ะเฮาสิขึ้นไปรีวิวเฮือนเพิ่นให้เบิ่งพี่น้องกับน้องอัง
รีวิวเพื่อนเพิ่น มันก็สิบ่มีไฟฟ้าไงพี่น้อง
เบิ่งเขาเอามาข้าม
บ่ได้มีอีหยัง
มันไปเล่นมาเปมันให้นาเด็กขากันนะพวก
เพิ่นใช้เพิ่นใช้น้ำคลองพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นก็ คันคนสูงๆคือจังอัน
บ่ว่าเป็นไปเล่นหรอ
จังเฮานี่ก็แบบย่างเข้ามาแล้วมันก็สิต่ำเฮาต้องได้ก้มพี่น้อง
มันนี่ไปเขาไม่ เขาโมนี่นะ
ใส่
น้องอังสิบรรยายให้เบิ่ง
ใส่แล้วก็ซีแอมเอา
ต่ำๆพี่น้องท่านจะได้ก้ม
ต่ำ จำเทียงหน้าพี่น้องเอ้ย
ทำ
เพิ่นก็บ่ได้มีอีหยัง อันนี้ก็สิเฮาก็สิได้ให้เบิ่งในภายในนี่ก็ เพิ่นเมียนเขา ก็สิประมาณนี้มันก็สิอยากมืดๆในจักหน่อยนึง
มันแคบพี่น้องเบิ่งนี่บอนนอนก็ได้ อู
มันแค่แบบ
้
ฮ้อน
ลง
มันบ่มีอิหยังเลยแบบก็สิประมาณนี้แหละอันนี้คือเขาที่เพิ่นเฮ็ดหน้าปิน เขากินเพิ่นก็สิเหลือประมาณนี้
อืมพี่น้องเอ้ยจักสีกลุ่มหรือบ่กลุ่ม
บ่กลุ่มดอกเบิ่งนี่โอ้ย
คันบ่กลุ่มก็ซนพี่น้อง
เออนั่นดิ มันบอกเลยจ้ะ
โอ้พี่น้องบ่อนนอนก็หอมๆพี่น้องเอ้ยคันยามฮ้อนนี่นอนบ่ได้อีเทิงนี่ว่าซั่น
อันนี้ก็ อันนี้ก็สิสิเป็นการอยู่กันกินของเพิ่นบ่อนประเทศ ไปอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องอันนี้สิเป็นบ่อนหนึ่งเขาอันนี้ บ่อนไว้ถ้วยบ่วงเพิ่นถ้วยบ่วงเพิ่นกะ
พัดลมก็บ่มีตู้เย็นก็บ่มีไผ่ผ้าก็บ่มี
ถ้วยบ่วง ถ้วยบ่วงเพิ่นก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้อง
พี่น้อง
เพิ่นก็ อยู่
จักใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบพี่น้องนับกับคู่
ก็สิประมาณนี้แหละ
เฮาลงมาเห็นแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำ
เอาก็สงสาร
น้ำตาพออยากไหลพี่น้องเฮาลงมาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นำทางมา
ลงมาเห็น
อันนี้ไพ่เพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณนี้ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เงินเพิ่นไก่ของ กับบรรยายก็ประมาณนี้ ถ้ายามฮ้อนเพิ่นก็สิได้ออกมานอนอยู่นอกพุ่น
คุณครู
เพราะว่าเฮือนเพิ่นบ่มีไฟฟ้า
หอมๆพี่น้องเอ้ยก้มไป
หอม ก้ม
แคมคองพี่น้อง
มีอีหยังมีเกลืออยู่
นี่ในกระปุกค่ะกระปุก
มาว่าของที่ซองกับเบิดละปะ
อิ่มอยู่
เนี่ยมันคือบุคคลก้อยค่ะ
บ่มัน
มาฮะ
โอ้ย
อิ่มอยู่
นี่เด้อ
กินอีกบ่ ฮะ
อิ่มบ่
ถามดูหาอิ่มบ่
มันใหญ่ มันใหญ่คาบ่เนี่ยมันอยู่ไกลคลองคา
เขาเอาเขามาส่ง เฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอินเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดยังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อลาเลยพี่น้องบ๊ายบาย